และสิไว้วิดีโอเกม วันนี้เรามาอยู่กับยอนอีกแล้วนะครับยอนทั้งวันจริงๆแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยววันนี้มีตัวอื่นด้วยแน่นอนนะครับผม โอเคครับจากการยิงป้อมก่อนละกัน ช้างมาแล้วระวังนะถอยออกมาก่อนดีมาก น้องเฮล่าห่างๆกูก็ได้บ้างเอายิงมันมาเอ้ยมันกลัวแล้วว่ะมันกลัวแล้วว่ะไล่มาเด็ไล่มาเด็นิดเดียวนิดเดียวถ้ามึงไม่ถอยนะรู้เรื่องเอาว่าดวงมาดวงมาอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวปั๊บจับเอาให้จับเอาให้เอาตายตายตายแน่แจ๊ะเรียบร้อยนะฮะเอาช้างช้างล่ะเรียบร้อย double kill เอาป้อมบนเรียบร้อยแล้วมาดันต่อเลยฮะตอนนี้เริ่มยิงเร็วแล้วเริ่มยิงเร็วแล้วเฮ้ยมาบัตเตอร์ไฟออกบัตเตอร์ไฟออกมาดิมาดิ ulti มีอันน่ะแช่แข็งอยู่เอางงตามมีอะไรไม่ได้เอ้าโดนกูสอยโดนกูสอย <laughs> แช่แข็งเนี่ยมันเด็ด เอาว่ะดวงว่ะมาลึกเหรอไปเก็บฮิวมาเหรอไปเก็บฮิวมาเหรอฮิวบ้านกูฮิวบ้านกูไปเอาจะเอามางัดมาดิมา เลย <laughs> สะใจอ่ะ เอายัง มาอีกมาจันมาจันมาเลยมายิงปั๊บปั๊บปั๊บตึงเอาดิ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 ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดก็ตายไปนะลูก ฟาร์มต่อครับชีวิตยอนกูมีแต่ฟาร์มอย่างเดียวเฮ้ยเพื่อนบวกกันตรงกลางมาแล้ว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 โอ้โหเฮียตายแล้วใช่ไหมเอาบัตเตอร์ไฟก่อนจะตายแล้วป้ามเรียบร้อยนะผมมา ulti แล้วมาปั๊บปั๊บยิงยิงยิงอ่ะน่ะแช่แข็งรอวายไม่ได้แดก <laughs> เจ้าเซียน ulti นี่เจอแช่แข็งเองของ Endurance นะครับผมไม่ได้แดกจริงนะฮะมาดิมาดิอ่ะน่ะเก็บหมด5ตัวเลยไม่โหดจังวันนี้กู เอาป้อมมาป้อมมาป้อมไปเอาป้อมไปเรียบร้อย บัตเตอร์ไฟซ่าบัตเตอร์ไฟซ่ามาดิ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 อ้าวไอ้นั่นต่อยไม่โดนว้ายเดี๋ยวตัวเส้นมาโอ้โหดีนะไม่ใช่ท่าแรกก่อนใช้ท่าแรกก่อนนี่กูตายแน่นอนนะฮะ มาเจอกับลิงกันมากนะผมวันนี้เอาดึงอ้าวดึงไม่โดนนะฮะรอดตายไปอ้าวดูดผ้าดูดผ้ากูใส่ดิผ้าแล้วใส่ดิโบกเขาให้โบกเขาให้หูสามตัวสามตัวเห็นแล้วหน้าโดดเห็นแล้วหน้าโดดโดดไปโดดไปดิโดดไปดิเอาตอกปากบ้าเอาให้มันรู้เอาให้มันรู้ว่าเจ็บหนักขนาดไหน <laughs> ชนะแล้วเว้ย มามังกรเปตาเปตาแลดแลดไม่ตายไม่ตายปล่อยไปปล่อยไปอันนี้เล่นอยู่โหมดลำดับนะฮะ สะตอกบับไม่กลับบ้านใช่ไหมได้สิ ฟาร์มต่อดีไหม ดูก่อนอยู่ไหนกันวะหาไม่เจอเฮ้ยมาแล้วว่ะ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 ช้างเหรอช้างไทยเหรอมึงเจอลิงไล่หวนไหมโอ้โหแม่งตีไม่เข้าเลยเนี่ยมาโอ้โหตีนตีนตีนตันตันตันก่อนตันก่อนบับบับเอาให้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 มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเหลือเฟนิกเหลือเฟนิกโอ้ย บับเอาป้อมมาป้อมมาป้อมจบเกมไปจบเกมไปอ้าวเอี้ยป้อมยิงกูสาขาไปทั้งห้าแล้วลุยลุยจบให้จบเฮ้ยเดี๋ยวไปต้าชายไปต้าชายบูแดงหนีเอาแล้วบูแดงกูโดนแล้วแหละไม่น่ารอดบับเรียบร้อยนะผมอ้าวตายตายหมดทีมโอ้โหแล้วจบเกมได้อยู่แล้วไอ้สัตว์รีบเกิดจังวะ เกิดแล้ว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 อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบแหมมึงจะล้างแค้นกูเมื่อกี้เหรอได้ได้ได้มา แอบเนียนอย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็นเรียบร้อยเรียบร้อยมาเรียบร้อยครับผม3 ศพเต็มๆย้อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาตูเซียนมาเหรอจะเอาอันตีแล้วกูแช่แข็งมั่งเด้อ้าวไม่ได้แดกบับเรียบร้อย <laughs> สะใจ